ถ้าถามหากล่องจุ่มเม่นเฉาอยู่ตรงนี้แล้วครับ
แล้วจะวิ่งลงมากันทำไม คนยิ่งหงุดหงิดหงุดหงิดอยู่
อืมวันนี้พี่อ้วนวาดออกมาตึงๆเลย
มันเช้ามันเช้า
จับตัวมันไว้
อะไร
หนูทนไม่ไหวแล้วค่ะ
แกอย่า
นี่ไงครับครูสเตฟานีที่เขากำลังเล่นกันเม่นเฉาครับ
อ๋อตัวที่มันเป็นหนามๆใช่ไหม
อืมนั่นมันเป็นธรรมดาครับ
เจ้าพวกนี้เหรอเม่นเฉา
ใช่แล้วครับ
แบบนี้เขาแก่แล้วนี่ครูอยากได้แบบกล่องจุ่มมา
ถ้าถามหากล่องจุ่มเม่นเฉาอยู่ตรงนี้แล้วครับ สามร้อยห้าสิบบาทราคาเดียวนิ่มๆ
ไปซื้อ
วิยาโอ้โหแบบนี้เลย
ครูครับอย่าไปสนใจมัน
ก็นี่แหละกล่องจุ่มยังไม่ได้แกะเลย
อย่าไปอุดหนุนมันครับพ่อค้าเหลี่ยม
เฮ้ยพูดเยอะ ถ้าครูสเตฟานี่สนใจนะครับจากราคาเต็มสามร้อยห้าสิบบาทผมจะขายสามร้อยห้าสิบบาทเลย
อุ้ยถูกนะเนี่ย
มันก็ราคาเดิมนะครับ
โอ้ยก็ราคานี้แหละหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วฟังไม่รู้เรื่องเออ ไปไหนก็ไปไปคนเขาจะซื้อกล่องจุ่ม สิ้นเดือนได้ไหมเด็กชายติน
อืมไม่ได้นะครับผมต้องเอาเงินไปหมุน
โอ้ยเงินมันหมุนไม่ได้หรอกใช้ลูกค้าหมุนได้ป่ะ
เออเลือกเลือกเลยครับเลือกเลย
เฮ้ยไปไปไหนก็ไปไปมองมากไปเออครูเอากล่องนี้แล้วกัน แกะเลยนะ
ไม่ได้ครับต้องจ่ายเงินก่อน
โอ้ยงั้นไม่ซื้อละไป แค่นี้ก็ให้ครูแกะไม่ได้เออไว้เจอกันนะเจ้าโม่เฉิน
อืมเม่นเฉาครับ
แล้วจะวิ่งลงมากันทำไม คนยิ่งหงุดหงิดหงุดหงิดอยู่
ครูสเตฟานีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โหเจ้าอ้วนมีขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
โหเจ้าอ้วนมีหมีเนยด้วยเหรอ
อืมมองไงเป็นหมีเนยนี่เม่นเฉา
เฮ้ยเขาอ่านว่าแมนชาว
อืม
โอ้ยเขาเรียกหมันเฉา
แกไม่เก่งภาษาอังกฤษอะรู้เยอะ นี่ M A N man C H A O ชาว man ชาว
มันเฉา
เม่นเฉา
man ชาว
เขาเรียกเม่นเฉา
หมันเฉา
man ชาว
ไม่ต้องเถียงกันมันคือเฉาก๊วย
อ้าว
ในฐานะไม่ให้ครูแกะใช่ไหม ยึดซะเลย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวครูก็คืน
รู้ดีซะด้วย เฮ้ยชั่วโมงศิลปะวาดภาพระบายสีแม่นเฉาไปเลย โอ้ยหงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดเด็กหญิง
เทนนิส
เพื่อน
ไปไหน
รู้ดี
มันไปตามหาหมันเฉาแน่นอนค่ะ
แมนชาว
เตง เตงจะเรียกหมันเฉาหรือแมนเฉา
หวังเฉามาฮั่น
เดี๋ยวเตรียมตัวดักจับเด็กมาสาย วังเช้ามาฮั่นออกมา เอาออกมาสิ
ใครครับ
พวกเธอสองคนนั่นแหละออกมา
ผมหวังเฉาตัวหลังมาวัด
อืมหมาฮั่น
เตรียมพร้อมนะวังเช้ามาฮั่น
แล้วไม่มีเจ้าหลงเจ้าหูเหรอครับ
แกจะพูดทำไมล่ะ
งั้นออกมาจางหลงเต้าหู้
อืมเจ้าหูครับ
เตรียมเครื่องประหารหัวแมวน้ำไว้เลย
ครูต้องเปิดสารก่อนครับ
อ่ะงั้นเปิดสารเปิดสาร แล้วไงต่ออ่ะครูดูจบแค่นี้ เดี๋ยวพอพวกนั้นมานะเรามารวมตัวกันใหม่นะ
ครับ
ใครว่าตัวไหนบอกเพื่อนๆด้วยนะอย่าลืม
ของพี่ตินว่าตัวนี้ครับนางวัว
พี่ลูกดักวาดหมู
ส่วนพี่รีวาดแมวส้ม
ชอใช้ว่าหมาแพนดี้หรือหมีแพนด้านั่นเอง
แอบฟังก่อนเหมือนจะมีเสียงคนเดินมาแล้วนะ มาเตรียมตัว วังเช้ามาฮั่นจางหลงเจ้าหู
เซ็งว่ะเม่นเฉาหมดร้านเปิดแต่ดันหมดอ่ะ
จับตัวมันไว้
อะไร
แค่นี้แหละปล่อยตัวได้
เอ้า
รู้จักไหมเล่นขำๆมาเล่นขำๆมาโอ้ยอย่าไปจริงจังกันสิ
เล่นอะไรอะคะ
ไม่บอก
ฉันเซ็งมากนะไปถึงร้านแล้วแต่เม่นเฉาดันหมดอ่ะ
เก้ผมมี
ฮะอยู่ไหนอ่ะ
หนุนโดนยึดอยู่
อ้าว
อยู่วี่อยู่วี่เดี๋ยวตอนเย็นครูจะคืน
นันโลว่าซีเคร็ตหมาจิ้งจก เอ้ย ไม่ใช่จิ้งจอก
ปุกกี้วาดเดาโนไซหรือไดโนเสาร์นั่นเอง
เก้จุ่มเบาๆสี่ร้อยห้าสิบ
หืมกี้มันขายฉันอะสามร้อยห้าสิบบาทเองมันเหลี่ยม
อืมจะพูดทำไมล่ะเออ ผมขายคุณห้าร้อย
เมื่อกี้ฉันไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
ไม่ทันแล้ว
เจ้าตัวเนี้ยเผลอเป็นเนียนขายของแพง
ผมบอกพวกคุณแล้วมันเหลี่ยม
เพื่อนอ้วนที่แสนดี จุ่มเท่าไหร่นะคะ
อืมสำหรับดักสามร้อยห้าสิบพูดเข้าหูหน่อย
ขอบคุณค่ะ
คนอื่นน่ะเสียตังค์แต่ของฉันฟรีจำไว้
เสียตังค์เหมือนกัน
ว้ายหน้าแตก
หน้าฉันก็อยู่ตรงนี้ แกขำอะไร เดี๋ยวฉันนะจะปาหินใส่เราแกให้ไข่เป็ดแกแตกให้หมดเลย
แล้วไปทำอย่างนั้นทำไมอ่ะไม่สงสารเป็ดเหรอ กว่าจะไข่ออกมาแต่ละใบอ่ะไหนลองเบ่งดูสิ
ครูคะ หนูทนไม่ไหวแล้วค่ะ
แกอย่า
ให้โปรตีน อิ่มสบายท้อง
ให้โปรตีนบ้าบออะไรล่ะ เหม็นละมุนละไม
มันกินอะไรเป็นอาหารน่ะ
ปุกกี้นี่เขาเรียกว่าเม่นเฉาใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
อะไรปุกกี้เขาเรียกแมนเชา
โอ้โห จับมือ เห็นไหมฉันมีสองคนแล้วเจ้ารี่
เจ้าชายเรียกว่าอะไรหมันเฉาใช่ไหมใช่ครับหมันเฉาเห็นไหมเจ้าชายก็พูด มาจับมือหมันเฉาใช่ไหม
แหมกลัวจะแพ้เขาปลอมดัดเสียงอีก
แมนเชาเดี๋ยวจะวาดออกมาให้สวยเลยนะ
ดีมากโรดีมาก
อืมวันนี้พี่อ้วนวาดออกมาตึงๆเลย
น่ารักไหมของปุ๊กกี้ๆอืมเดี๋ยวใส่ก็ออกมาสวย
อะไรมาแต่ลูกกลม
ของผมเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
ชื่ออะไรนะเตง
มันเฉา
โอเค
ถ้าผมไม่ตอบแบบนี้ก็มีเรื่องแน่นอน
เรื่องอะไร
ไม่มีอะไรครับ
มันเฉามันเฉาแต่นางเป็ดหน้ามันเฉา
เฮ้ย แกมาพูดแมนเชาของฉันแบบนี้เหรอ
ใครขอสีบ้าง
ผมครับ
โอ้ยไม่อยากให้เลยคนนี้ขี้งก
ครูพูดอย่างนี้ได้ยังไงคะ
ทำไมจะพูดไม่ได้ฮะ
นี่แควนหนูนะคะ แล้วสีหนูล่ะคะ
อ่ะลืม
ขอบคุณค่ะ
เอาไปเด็กหญิงลูกดา
ขอบคุณค่ะ
ลี่อาลี่
ขอบคุณค่ะ
ใช่ซื้อให้สาวห้องอื่นหรือยัง
อืมลำพังซื้อให้แฟนผมยังไม่มีครับ ผมครับ
แล้วถ้าเกิดมีตังค์อ่ะจะซื้อให้เขาไหม
ก็ซื้อให้ครับ
แกซื้อให้ใคร
ซื้อให้เตงไง
ปุ๊กกี้อ่ะ
หนูยังไม่อยากได้สีอะค่ะ
โอ้ยไม่อยากเดินมาบ่อยๆอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
จิงจอกกลางวันแล้วมันนอนหลับ
แกรู้ได้ไงเจ้าโล
อ้าว แล้วถ้าแกไม่ให้มันหลับแกจะให้มันทำอะไร
หานู่นหานี่กิน
โอ้ยจิ้งจอกมันออกหากินตอนกลางคืน
อืมนั่นมันค้างคาว พี่ตินนะกำลังระบายสีวัวน้อยคอยรัก กี่ไว้ดิ
เร่งทำไมอ่ะโอ้ถ้าเสร็จก็เอาไปส่งก่อนเลยเดี๋ยวโนไซเขาไม่รีบ
แพนด้าไม่อยู่แล้วเมืองไทยไปไหนหมดสงสัยต้องบินไปดูเมืองจริง
แมวส้มทุกตัวส่วนใหญ่จะน่ารักนะจ๊ะ โดยเฉพาะคนวาดนะจ๊ะ
โอ้ยไม่จริงหรอก
ลูกดักแกอยากมีเฮเหรอ
เจ้าโรแกอยู่นี่เองเหรอ
เฮ้ยเราพวกกันวันเนี้ย
ปุกกี้คนอื่นเขาลงสีกันหมดแล้วนะ
โธ่ถ้าหนูเหมือนคนอื่นหนูก็ไม่แตกต่างสิคะ
อืมใช่แล้วว่าตัวอะไรอ่ะ
ที่มันชอบกินใบไผ่ครับ
เออแล้วมันคือตัวอะไรอ่ะ ก็บอกมาสิ
หมีแพนด้าครับ
รีว่าตัวอะไรอ่ะ
ที่มันชอบกินอาหารเม็ดค่ะ
หมา
แมวส้มค่ะ
กูรู้จักแมวกาฟิลใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่หนูวาดไม่ใช่
อ้าวสรุปใช่หรือไม่ใช่ ลูกนักดูสิแพรรี่อ่ะพูดให้ครูงงแล้วเธอว่าตัวอะไรอ่ะ
หมูค่ะ
ยมโลมีคนบูบี้เธออ่ะ
ไหนคะไหนมันอยู่ไหน
หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะ
แกนี่เผลอไปไม่ไล่เลยนะฮะ เป็นไงสวยอะเปล่าคะ
วันนี้ของผมสีฟ้าสีน้ำเงินเยอะหน่อยนะครับ
ของกี้สีเขียวสวยๆเลย
ของชายน่าจะเป็นขาวดำเลยนะครับเพราะเป็นแพนด้า
แมวส้มก็ต้องเป็นสีส้มสิจะเป็นสีแดงได้จังได ส่วนนางเป็ดสีเหลือง
ไม่ใช่สีม่วงชมพู
แหม่ปุกกี้ทำฟงทำเฟี้ยวมีที่ตั้งโทรศัพท์เดี๋ยวปลาให้ล่วงเลยเนี่ย
เอาแล้วจะปาทำไมล่ะ เหมือนเจ้ารีขี้อิจฉาเห็นคนสวยกว่าแล้วหันมามอง
ดักดักฉันจะบอกอะไรให้
ไร
มันบอกว่าฉันน่ะอิจฉาความสวยมันทั้งทั้งที่แท้จริงแล้วฉันสวยกว่ามันเยอะ
ดัก
ไร
เอ่มคือมันบอกว่ามันสวยกว่าใครใช่ไหมคือมันยังไม่ได้หันมามองฉันนะดิ
แล้วทำไมมันต้องหันมามองแกอ่ะ
เอ้าก็ฉันก็แบบเป็นเอลซ่าไง
แสดงว่าเธอยังไม่ได้หันมามองครูใช่ไหม
คือสรุปแล้วว่าครูสวยที่สุด
ก็ใช่ไงไม่งั้นจะชื่อสเตฟานีล่ะ
เสร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เขาจะรีบส่งคนที่สอง
เสร็จแล้วนะเจ้าลี่ คนสวยทำไมทำช้าจังอะ
แกอย่ามาประชดประชัน คนสวยมักจะสายเสมอ
ไปส่งก่อนแล้วกันนะครับคนสวย
อ้าว
ใช่ แฟนแกนี่มันหลงตัวเองจังนะ
แต่เมื่อกี้มันว่า
อ้าว
เสร็จแล้วนะรัก คนสวยอะ
ไปเลยคนสวย
อืม แกนี่พูดเยอะเนาะ
รำคาญปากแกจริงเลย
เอ้า มาด่าฉันทำไมอ่ะ
ด่าจุรี่
ฉันขอเรียงสีก่อนแล้วค่อยออกไปส่ง ชีวิตของเราจะได้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ส่งกันครบแล้ว ครูสเตฟานี่ให้ไปดูใกล้ๆกันอีกรอบหนึ่งเลย เม่นเฉาชอบของใครคะแนนเต็มสิบเริ่มโหวต
เมนเฉาของผมคือน้องวัวนะครับ
ทำไมวัวไม่ตัวขาวดำล่ะ
คุณไปถามคนผลิตนะ
เม่นเฉาของกี้เป็นไดโนเสาร์สีเขียว
ไดโนเสาร์มีสี สี มีหลายสีเออ
โอ้ไม่อยากจะพูด
มีแพนด้าก็ต้องสีขาวดำอยู่แล้ว แต่ถ้าหมีขั้วโลกอ่ะสีขาวล้วน
แฟนใครไม่รู้เก่งจริงๆ แมวส้มฉลาดทุกตัว เรียกมาหาทุกที ดักมานี่มา
หมูฉลาดทุกตัวเรียกมาหาทันทีเจ้าโรมา เอลซ่ามานี่มา
จิ้งจอกเขาว่าเจ้าเล่ห์แต่หนูโลใจไม่เคยโลเล
โอ้ยรำคาญ
รำคาญแล้วก็บอกกันเด้อ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ครับ